วิวสวยจ้า <laughs> อยู่ข้างบนโรงแรม ร้านอาหาร สวนหน่อยเต็มเลยเห็นไหม สวนองุ่นมะเขือเทศ โอ้ มีทุกอย่างเลย
Aber das sieht doch nicht
น่ารักดีเนาะสวน
Der weiß ja, wo das ist, oder hast nicht die Bauanleitung auch dann schon doch hier? Das was sie nicht wieder verlieren.
Der Wagen war jetzt sechs Wochen drin.
Hier steht, einer hat sich das gerade mal angeguckt.
พากันกินอาหารอร่อยเลย
Nee, aber ich gerne mal zu Hause jetzt
กินนมเค้กนกกินนมเค้ก
alles nur in den das soll alles haben. Und dass du das dann richtig verpackt davon findet.
เขาสั่งไอ้นั่นนะโอลิไอ้ที่ถ้วยในแก้วน้อยๆนะที่ที่ที่บ้านเออเขาเรียกอะไร เอิม <laughs> นึกชื่อไม่ออก เอสเปรสโซ่เนาะแล้วเขาไม่กินต้องใส่ว่าแก่มาก ดอกไม้สีน้ำเงินสวยมากเลยอยากไปเถอะ เออ <laughs>